มันชอบเข้านู่นเหรอ
ไอเต่าดูนู่นก็ได้เดี๋ยวผมดูเอง ผมเอคนเดียวได้ผมเอคนเดียวได้ผมโหด
ได้ครับเธอ
ครับเต็ง
งับเต ครับ
รับไม่ไหวบอกนะกูมีสโมกปิดให้มึงอยู่
ไม่ไหว
Launching smoke.
เปิดรอเลยสัตว์
มา
อติเลยไอ้สัตว์อ้าว
เข้ามาแล้ว
เฮีย เอาหัว
เสียงชัก
ชักว่าว
เจอเนี่ยใกล้มี
ใกล้จัดก๊อฟ
ใกล้เฮีย จุ๊บหน่อย
ใกล้ยิบหาย
My ultimate ready.
อันติมี
Careful now.
โอ้ยเหลือ7เลยไม่พอ
ขอจุ๊บหน่อย
Buy stuff, ka-ching, then we're done. Yeah.
ตรงไหนตรงไหนจะเอาตรงไหนเราอะจะเอาตรงไหน
ไปบีบีบีตรงกลางแล้วดันเลย
ไป
ปัจจัย
ขออนุญาตแล้วกัน ไม่ไหวละ
ใครจะเข้ามา
ขออนุญาตลงไปท้ายตารางครับ
โอ้โหเดี๋ยว ต้องมีแฟดนะ ไอ้เจ้าแฟดเดี๋ยวเจ้าแฟดเดี๋ยวให้เต่ายิงเดี๋ยวกูวางบัฟแล้วก็ออกไปยิงด้วย
โอเคครับ
ห้ามเดินถอยนะเดินไปเลย ไอ้สัตว์
Spike down B.
ไปลุยลุย
ลุยลุย
สัตว์
นี่อะไรเนี่ย
มันน่าจะอยู่บีป่ะอย่างเงี้ย
One enemy remaining.
เข้าสไปครับเข้าสไป
เฝ้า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  เฝ้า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 เจ้าอย่าเฝ้า
เจ้าอย่าเฝ้า
อย่าเฝ้าเจ้าอย่าเฝ้า
เฝ้าทุกอย่างมาเข้ามาไอ้น้อง
โอเค
ซ้ายบี
ไม่มี
Right here.
อยู่ไซส์มันทำอะไรวะ
ซ้ายขวา
มาเด้ไอ้เหี้ย
มาดิ ดูเลยคนละทาง จะดูทางไหนเลือกเลย ฟ้องดูตรงนี้หน่อยดิ
เหมือนได้ยินเสียงตีนแอะหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ สวยเฮ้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 ย
อะไรอ่ะ
ไหนทำอะไรอ่ะ
เอาไหนต่อเอาไหนต่อไม่ต้องโดนบ่งไอ้เหี้ยเนี่ย นี่ป่ะนี่ป่ะ
เลยป่ะ
บ่งไหมบ่งคืน
บงหมดบงหมดยัน13อ่ะ
หนามย่อต้องเอาหนามบ่งไอ้สัตว์นี้
ตู้ยัน13
ต้องการสโมกหรืออะไรไหมจากกูอะ ต้องการอะไรเปล่า
No prisoners.
อันติไหมกูมีอันติ
โอเคอันติไล่อันติไล่หน้าบีให้มันกลับมาก็ได้
โอเค เฮ้ยมุดมุดมุดมาเร็วมาเร็ว
โอเค
ไปไปไปดันดันดัน
Spike down A.
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไปไปไปลุยลุยลุย
ไปหมดไปหมดไปเลย
One enemy remaining.
ว้าไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ขอญาตบ่งแล้วกัน
นั่นเก่ง
Just as dangerous as your weapon.
ท็อปสิ
ไหน
ไปอีก
ไอ้เหี้ยมันก็มาโดนแฟดหมดเลยเว้ยแต่จ๊อบอ่ะ
สวยสวยจัด
กูด้วย
อ้าว
กูแบบยืนยิงสู้อ่ะ
ไปไม่มี smoke นะตอนนี้เดี๋ยวกู smoke เดี๋ยวกู smoke ซ้ายให้เข้าขวาเลย
Smoke's down. Stim beacon down.
มามามา
Molly.
Still in sight.
ไปอย่าหยุดอย่าหยุดเฮ้ยอย่าไปนะ
แย่งกัน
เฮีย
Spike down B.
แย่งกันยิงอ่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ย Phoenix หลัง Phoenix หลัง
Flawless.
สวย
เฮ้ยเพื่อนนี่นะเอาเปล่าโอดินอ่ะเอ๊ะ
Reloading.
ซื้อโอเดนมันซื้อโอเดนมาสู้เราเลยเหรอ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปไหนต่อดีไปไหนต่อดี
แม่งกลัวยังมันกลัวยัง
ยังยัง
ต้องมีการพักดูเชิงก่อนไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องเอานี้ให้จบก่อน
โอเคโอเค
Nerve.
จะไปซ้ายหรือขวาไปซ้ายหรือขวา
ขวาขวาขวา
โอเคผมจะโมซ้าย
Stim beacon here.
ให้มันจบที่รุ่นเราให้มันจบที่รุ่นเรา
สวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยสองฝั่งสองฝั่งสองฝั่ง
สองฝั่งเหรอ
สองฝั่งสองฝั่ง
แซนด์วิชเหรอ
แซนด์วิช
แซนด์วิชเหรอ
แม่งรอ
One enemy remaining.
เอาเหลือตัวเดียว
นี่ขึ้นนี่ตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวกูหาตำแหน่งให้
ทำอะไรกันอ่ะ
เก็บอินไปกู้สอง
ไม่มีอะจับเคลียร์ห้องน้ำมาวะ
ไปอ่ะ
วางแล้ววางแล้ว
Right here.
Spike planted.
นี่วางนี่วางนี่
อุ้ยฟ้องเกิน
เฮ้ยตรงนี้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 ที่กูติ๊กเนี่ย
Joke's over. You're dead.
free kill free kill
free kill free kill
Last player standing.
รู้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใส่ใส่
เฮ้ยมึงคิดว่ามึงเป็นใครไว้แม่เย็ดอะไรเนี่ยมึงสู้เลย
แม่งได้แรงฮึดมาแล้วดิช็อตฮึดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันรู้แล้วมันแซนด์วิชแล้วนะ
ไม่ใช่
เราปกติว่าเราแยกวะ
โอเคโอเคแยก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 
ผมมา
โอเค
ผมมา
สมุกออกสมุกหลอกก่อน
ไอ้กวนตีกลางกวนตีกลาง
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
ได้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 พักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อนเฮ้ยห้องน้ำมาปะครับ
ยังไม่เห็นเพื่อน
เข้าเอใช่ปะ
Launching smoke.
ชัวร์ปะ
ไม่
ปาระเบิด
เฮ้ยมีตี
มีเสียงเฉยๆนี่
มันเงียบหมดเลยนะตรง
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเอครับเข้าเอครับ
ไล่หน่อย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 
สอง
Taken down.
เออตรงนั้น
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ห้องเล็กห้องเล็กยูฮอยูฮอ
One enemy remaining.
อยู่ไหนตัวนึง
Spike planted.
B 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 เดินด้วยกันเดินด้วยกันทะลุเลยทะลุมิติ
ไปไปไป
ทะลุมิติไม่เอาซ้อนกันนะไม่เอาซ้อนกันนะเพื่อน
Beacon here.
จ๊อบลุยเออ
อ่ะเฮียโมปิด
ไปเฮ้ยซีทีซีทีซีที
ยิงเลยกูแก้ละ
สวยครับเขาไปตามตบตามตบเอาให้หมดแม็ก
งานโผล่
มันจะเผากูเยี่ยวอ่ะ
เหลือข้าวเพื่อนเลย
They're just batteries. And I need a recharge.
ผมไม่ได้ฆ่าเพื่อนครับ
ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ไปเลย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 
ทำไมนีออนแม่งยิงแรงอย่างวะไอ้สัตว์อันตีแม่งอะตอนกูเล่นนี่คือแบบ
เบา
ไม่โดน <laughs> ไม่โดนที่อะไรเลย จีจนจะหมดหลอดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ต้องไม่ต้องกันได้นะ
Smoke's down.
มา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 กูตรงกูตรงกูตรงกู
Launching smoke.
สโมกช่วย ยิงหลังสโมกเลย อีกตัวนึงอีกตัวนึงมันมากันเป็นทีม
ไม่ได้ไม่ได้กูโดนสตัน
หน้าวาร์ปหน้าวาร์ปหน้าวาร์ป
Smoke's down.
ไอ้เหี้ยมึงปิดตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ย
Molly.
ใจเย็นใจเย็นรอผมก่อน
ครับครับครับ
Joke's over. You're dead.
ไอ้เหี้ยแม่งโจ๊กบ่อยอย่างวะ
ห้องนี้ระวัง
Stim beacon down.
เข้ามาดิ
โอ้โห
อยู่นี่
มันมาจากลอง
Ult's ready.
บอมตกบอมตก
Spike down B.
แอบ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 
โทษโทษโทษ
One enemy remaining.
กวนเตี่ยเมื่อกี้
พวกเราทำได้วะ
สวยอยู่ สวยอยู่
Last round before the switch.
ปล่อยผีไหมตอนนี้
ปล่อยเลยปล่อย
Right here.
ไปลุยเหมือนเดิม
ต้องใช้ตีแล้ว
เฮ้ยกูมีอันตีฆ่ามัน
ไป ต้องการสโมกไหมกันแซนด์วิชหรือเปิดดีกว่า
เออเดี๋ยวอันติเข้าเลย
โอเคเดี๋ยวผมวางบัฟแล้วยืนยิงเลย
ว่า
ไม่รู้ ใครจะไปรู้วะ
เฮ้ยกูมีอันตีกูรอเปิดอันตีเลยสัตว์
ไม่ลุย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 
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเข้าบีว่ะ
เดินอยู่ใกล้เลยนะ
ใช่มันอยู่ตรงห้องเราเลย เจ็ดเจ็ดเจ็ด
Launching smoke.
เฮ้ย spike drop spike drop spike drop
น่าจะอยู่ลองไหมอย่างเงี้ย
เราไม่มีนะเต่าล็อกอยู่
อ้าว
โอ้ยโยโก้
ข้างหลังไอ้เหี้ย
Smoke's down.
One enemy remaining.
มี
เดี๋ยวโผล่หน้ามึงเดี๋ยวโผล่หน้ามึง
มัน สวย
เออเดี๋ยวทำส่ง เออ
เจอเพื่อนกูสโมกในทางแคบไปเลย
Look your enemy.
เฮ้ย
ไปไหนอะ แม่ง
ไปตัด
แม่งกันเราไม่อยู่นะเว้ยไปไหนดีจังหวะนี้ ไม่อยู่ไม่มีตัวกันเลยอีกฝั่งอ่ะ นอกจากเราจะตายกันเองอ่ะ
มันมีแค่ smoke Jett กับ fast lane อ่ะ
ที่เหลือไม่มีอะไรเลยนอกจาก skill damage
อย่างมากก็แฟดตัด
ซื้อเกาะยืนแทงแล้วกูอ่ะ
กูปิดตรงนั้นเลย
ระเบิดอยู่ที่มึงนะของ
ยิงให้เขารู้ไปเลยจังหวะนี้
ที่กูเหรอวะมันอยู่ที่กอล์ฟไม่ใช่เหรอ
มันคุณเป็นแรงดึงดูดไงครับคุณฟอง
Holy smoke.
กดแรงดึงดูดอ่ะ
ปิดแล้ว
มัวใสเลยไป
ในสโมกตัวนึงเจ็บ
ขวาขวาขวา
ในสโมกเจ็บ ฐานเราซีทีที่เรากระโดดลงมา หลัง
โอ้โหมันโดดมา
ย้อน
เกียร์ตัดไม่ได้สักตัว
เรา retake อย่างเดียวเลย เข้าแบบอเวนเจอร์อะเมื่อกี้กระโดดมาพร้อมกับสี่ตัวจากหน้าต่าง
อะไรอะ
เราลองรอปะล่ะรอให้มันมาดันเราปะล่ะ
โอเค เข้าไหนอะเข้ากลางอะหรือยังไง
ใส่วิทย์รอปะล่ะใส่วิทย์ก็ได้
ได้ครับ wall เหมือนเดิมซีวิวอล
โอเค ไม่ไล่อะไรสักอย่าง
เข้าไหนนะ
นะผมยืนจ่ออย่างนี้เลย
Watch and learn.
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยเดี๋ยวรอดักไปฟังไม่ต้องไปฝั่งนู้นเลย กูรอดัก
มาเร็วมาเร็ว
Stim beacon down.
มาแล้วมาแล้วฝั่งหลังมาตรงกู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยัดเลยยัดเลย
Spike down A.
ยัดหมดยัดหมด
ต้องยัดแล้วจังหวะเมื่อกี้
เฮ้ย
อยู่ A สองตัวอยู่ A สองคน
Remaining.
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้
อยู่ฮออยู่ฮออยู่ฮอ
Going up.
ำอย่ายืนซ้อนกันอย่ายืนซ้อนกัน
Planted. Blocking fire.
โอเคโลยาโอ
กูดูหลัง
Water rising. Reloading.
อยู่แถวเนี้ยแหละ เต่าเต่าดูอีกทางนึงอันนี้ทางเดียวกับเพื่อน
ข้างบนข้างบนเจอละ
สวย
มิดนิดเดียว
Reloading.
สวยครับ อ้าวใครยัดระเบิดไว้ที่ผมเนี่ย อัลลอฮ์อัดบัตรเลยเลยฮะ
ต้องการจริงไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
อัลลอฮ์อัสบัด
เลย
Together.
ดักอีกปะแม่งมาแน่นอนอะโอเคนะ
ไม่ไอ้จ๊อบมาปาดได้ชัวร์
มาละ
Beacon here.
เสียง
หัวแตกหัวแตกหัวแตกสวยก๊อฟ
ตัวเดินสองตัว
เผาเผาเผา
อยู่ที่เดิมนะตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งซ้ายมี
ไม่มีไม่มี
Wave crashing. Walls up.
เก็บปืนกูได้นะเต๋าแผ่นท็อป
That's done.
Spike dropped.
Flooding them. Blocking fire.
Gun here.
Spike.
ฟินิกยังไม่เห็นนะฟินิกอะ
เอาดิเอาดิยังไง กูก็มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะตอนเนี้ยมา
เฮ้ยโอ้โหอยู่ของผม
โอ้ยมีลูกหลังหลังทิ้งหลังทิ้งหลังทิ้ง
แต่ตรงนั้นแหละฟ้องรอเลยรอเลยขวา
แอบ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 
อยู่ฮอ
กูโลกูโลกูโลมาก
One enemy remaining. Last player standing.
สวยเทสวย
เฮียปืนนำเบ้า
ศพเลยตามศพเลยตามศพเลย
ระวังเอา
อะไรอะไร skin ผมไม่ได้เอามาเมื่อกี้ จะเล่นปืนน้ำอย่างเดียวเลยดิ
จะเอาไอ้ปืนในนั้นน่ะ
บุ๋มบุ๋มหมอ
เชื่อตังค์หมด
ชอบดบดัวปะเนี่ย
เมื่อกี้มันยืนเรียงกันสามตัวนะที่กูตัดไป
สวยสวย
แล้วก็ฟินิกซ์ฟินิกซ์ลอยหลังยังไงมันก็ต้องดันอ่ะพวกแม่งไม่มี smoke กัน
มาแล้ว
Stim beacon here.
ตาย
มีอีกก๊อฟมี
ผมแฟดได้นะให้ผมแฟดป่ะ
จัดเลยเล่นเลยเล่นเลย
stun stun stun
ไปเดี๋ยวกู smoke ให้
Enemy spotted A.
Fully smoked.
Spike down A.
Ultimate ready.
Got the spike.
สตันเอแล้ว
เฮ้ยหลัง
หลัง
บอกแล้วหลังมา
โอ้ชิ
ผมเอง
สอง
เก็บปืนอยู่ครับ
โดปืนอยู่
Out of charges.
ฆ่ามันเพื่อน
ค่ายให้ได้นะฟีนิกซ์อ่ะจะได้ออกไปเอาเจ็ต
อยู่ฮออยู่ฮออยู่ฮอ
ยูฮอ
จอบสู้
One enemy remaining.
โอ้ยเกือบ
Okay, time for a protein shake.
แล้วเมื่อกี้กูยิงไม่โดนเลยนะเกือบแม็ก
ไม่รู้ตัวมันไม่มีที่สุดไง
ตีคนไทยเว้ยตีคนไทยตีเนี่ย
รู้ได้ไง
ไม่ยิงเป็นสามชาเลยเจ็ตอ่ะไอสัตว์
ก็เปิดดิใส่เลยเปิดเลยเปิดเลย
เอ้ยรอจบอ่ะเนี่ย
เฮ้ยสลัด
รอจบก็ไม่มันดิรอจบก็ไม่มันดิ
บอกพิมพ์ไปเลยอ่อนจัดคนไทยอ่ะ
อ่อนว่ะ
skill ยิงไม่ต้องขอคำพูดอย่างเดียวครับ
Stim beacon down.
ไปดันอีกแล้ว
Joke's over. You're dead.
ดันมาอีกไหม
มีตัวนึงมีตัวนึงยังไม่ตาย
อยู่แถวเนี้ย
Launching smoke.
วางก๊อป
ก๊อป
โอ้ยเหี้ย
เอาบอลมาก็ได้ อยู่ฮออยู่ฮอ
Spike down A. One enemy remaining.
Spike.
หลังซ้ายอ่ะฐานมันอ่ะฐานมัน
Spike planted. My ult's ready.
เข้าหัวเลยนะเดี๋ยวมันจะตายแล้วต่อเข้าเยอะอยู่
Launching smoke.
ระวังเฮเว่น
ตรงนี้ไม่มี
Let's ruin their day.
ปืนใครวะเนี่ย
เดี๋ยวกูถอดปืนผม
โอ้ยเอาไปครับ
F F F ยิงตาเดียวเลยเดี๋ยวตาเมื่อกี้ตาเดียวเลย
อันนี้เสีย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ว่ามันเฮ้ยไอ้เจ้าคนไทยโง่
มีตัวหนึ่งไอ้เต่า
กำลังแฝงหมดแล้ว
คนไทยมันโง่ใช่ไหมว่าจะเปลี่ยนเลน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ฟองดูข้างหลังให้หน่อย
Stim beacon down. Out of charges.
แต่อีกทีมีนะมีนะ
ไทยโง่จริงคนไทยโง่จริงคนไทยโง่จริง
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
Out of charges.
สตันอยู่ฮอไป
Still in sight.
Reloaded.
มีตรงสไปตรงที่วางตรงที่วางเลยตรงบอม
Open up the sky. Reloading.
เฮ้ย
แล้วพวกไม่ยิงเลย
Wave crashing. Come on, let's go.
กูโดดเข้าไป
Down.
Reloading.
ไอ้ก๊อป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 ระเบิดระเบิด
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
อยู่หออยู่หออยู่หอ
One enemy remaining.
ผมโยน spike ไว้นั่นแหละ
เฮ้ยหลังหลัง
โยน spike
Last player standing.
ตรงไหนวะ
นึกว่าบ้านมันอยู่ห้องน้ำห้องน้
เหี้ยกดหมดแม็กแถวบ้านเรียกกดหมดแม็ก
หัวล้อใส่ด้วยหัวล้อใส่ด้วย
แม่งแดดติดไอสัตว์เกือบจืดละ
ำเยอะป่ะ
หัวเราะแบบไฟไฟไฟเลย
เขาเล่นกัน
เฮียนี่มัน
คุณโดน nerf เหรอ
ไอ้บังบัง
ครับครับไปไหนครับ
คุณจอมโดน nerf เหรอ
อะไรนะเต๋า
มันอเอแล้วตามเมื่อกี้
โอเคโอเค ไป B ไป B ทั้งนั้นนะ
เออทางทีมันก็อ
เฮ้ยมา
อุ้ย
ไม่ให้กูนัดเดียวเลยวะ
มาแล้ว
มันมาหาผมมาดิ100 ล้านคน
ตายแล้วตายแล้ว
สุดยอดเลยครับผม
Molly.
อยู่ในห้องสองคนนะ อย่าไปเลยอย่าไปเลย ตรงกลางไงอย่าไปเลย
ไปแล้วเดี๋ยว
Spike down.
ด้วยช่วยด้วย
กู กูนึกว่าเหยียบโดนกับดักอ่ะมึงเคยเห็นกับดักที่เขาวางไว้วะ
Enemy down.
ผู้กอง
คิวอะ
Last player standing.
อุ้ยหลังเข้า
ช่วยกูด้วย
free kill free kill
One enemy
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงขออนุญาตปล่อยน้
น้ำกับไฟน้ำกับไฟ
ำอย่าดอไฟ
I do this for a
ไฟไม่ร้อนพอก็ต้มน้ำไม่ไหววะ
Match point.
ใช่
One more win. I'm gonna get
เฮ้ยโอดินให้หมดดิโอดินทุกคนดิ
เสียเสีย
มึงเคยเห็น12 13ปะ
โอ้สาว
แย่นะอย่างเงี้ยแย่
เฮียจอมไงเฮียจอมพากูโอดินน่ะตาเนี่ยเรียบร้อย
ยาวเลยสัตว์
แบกด้วยเลยหน้าแบกด้วย
ตามเมื่อกี้มีตัวอะไรออกมาบ้างวะ
เจ็ตฟีนิกซ์
นีออนปะ
นีออนเรด
แล้วกูปิด
มาบังบัง
ใกล้มีใกล้มี
เออ
โผล่ปะล่ะ
ก็ได้นะ
หนึ่งสองสาม
โดดดู
นี่มันโดดเช็คโดดเช็ค
Fully smoked. Beacon here.
โอ้โห
กูจะยิงพิษหลบดิ
Spike down B.
บอมตกบอมตกช่วยด้วย
See ya.
เอ๊ะเอ๊ะ
หลังเข้าหลัง
หลังหลังหลัง
บอมล่วงไหนอะ
Last player standing.
Joke's over. You're dead.
เมื่อกี้กูโดนว่ะเยอะเท่า
เลสอยู่ไหนวะเลสอยู่ไหน
เลสน่าอยู่เฝ้าบอม
ไม่นะเสียงมันอยู่กลางปะเสียงมันอยู่กลางอะเลสอะ
Got the spike.
30 seconds left.
Spike planted. Well, right here. Open up the sky.
One enemy remaining.
เป็นโศก
ขออนุญาต
มาตัวเดียว
ฟีนิกซ์น่าจะอ้อมฐานอะ
เออพอเมื่อกี้เดินหลัง
ใช่ใช่ใช่ ulti เนี่ยมาละมาละ
ขอบคุณค่ะ
รอแก้อย่างเดียวใจเย็นนิวทำได้นิว
นิวคือใครวะ
กูก็ว่างั้นแหละ
นิวคือลูก BK
จบสวยวะ
Attackers win.
จบสวยวะ
MS MS
You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change.